ปุ้ย ต่อฮังใหญ่ฮังใหญ่ค่ะ อันนี้ลูกต่อ ฮังของลูกต่อ ต่อนี่เป็นต่อเงินต่อทองนะคะเด้อ ผู้ลางคนเขาเจ้า จะ ว่ามันดีเนาะค่ะเนาะ ไปประดับบ้าน ไปเสริมดวง ต่อเงินต่อทองให้บ้านค่ะ เดี๋ยวต่อนี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ที่เพิ่นเคยเว้าให้ฟังนะคะเด้อ ต่อนี่ออกไปหากินไกลไกล ไกลเป็นสองสามกิโล ออกไปไกลไกลแล้วจั่งกลับมา ก็คือจะหากิน ยามมื้อวันค่ะ ยามมื้อคืนก็นอน มีแม่นบ่คะ แต่ว่า อันนี้เป็นรังน้อยของต่อค่ะ เพิ่นว่ามันพังมันเพ มันบ่มีลูก แต่ว่ามันก็เป็นวัฏจักรของมันเดะค่ะ ทางในก็มีตัวน้อยน้อยที่กำลังสร้างให้แข็งแรง พอใหญ่แล้วก็สิเป็นโตใหญ่ เลี้ยงลูกได้อีก อันบินพึ่งๆสงสัยเป็นแมงหมี่แมงหยังล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็เบาะลูกมันอยู่ในรังนี่ล่ะค่ะ นี่คือ อันนี้ก็คือรังน้อยของต่อเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นลูกของรังน้อยของต่อค่ะ <laughs> รัง รังของรังน้อยของต่อ รังน้อยเด้อค่ะเด้อ มันบ่ค่อยเห็นเลยนะคะ มัน มันออกมืดๆเนาะ นี่ค่ะ อุ้ย ฝนสิตก อืม นะคะ ต่อเงินต่อทองนะคะ อุ้ย เอาไปประดับบ้าน ต่อบารมี เสริมบารมี ไปวัดนำวัดนำวา ไปไว้นำวัดนำวานะคะเนาะ ผู้ใดเห็นก็ อุ้ย รังต่อใหญ่ ก็ยกมือสาธุขึ้นเทิงหัวเด้อค่ะเด้อ ถือว่าเป็นมงคลเป็นสิ่งดีเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ เขามาอาศัย ต้นลำไยของรูซี่น่ะค่ะ รูซี่ก็บ่เฮ็ด บ่ให้ไผมาลัก บ่ให้ไผมาขโมย ลูกหลานโรงเรียนมานี่ก็บอกว่าอย่าไปเฮ็ดกวนต่อเด้อลูกเด้อ เพิ่นมาอยู่มาอาศัยนำเรา เราก็อย่าไปเฮ็ดเพิ่น ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันค่ะ นี่เด้อค่ะ โอ้ย ถือว่างามค่ะ ต่อหัวเสือนะคะ ต่อหัวเสือนะคะ ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ ฝนตกมาใส่ดอกบักลำไย ดอกบักม่วงหลายๆเนาะค่ะ ให้ชุ่มชื่น ต้นไม้ก็ได้อ้าปากนะคะ รังต่อ พอเห็นถูกน้ำฝนก็ดิ้นด๊อกๆๆๆอยู่ในรังเลยค่ะ นะคะเนาะ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ เออ รูซี่มีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในสวนของรูซี่นะคะ ถือว่าเป็นต่อเงินต่อทอง ต่อสิ่งดีๆเข้ามา ต่อกิจการการงานที่รูซี่จะปลูกกระท่อมนี่นะคะเด้อ ปลูกกระท่อมนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาหารูซี่ได้ค่ะ กระท่อมนี่อัน ได้ยินเขาเจ้าเว้ามารูซี่ก็เลยอยากมีรายได้นะคะ เพราะว่าลูกรูซี่ก็ใหญ่ไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ต้องกินต้องไปโรงหลอนโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ รูซี่ก็เลยหารายได้ให้ลูก รายได้หลายๆทางก็ดีกว่าน้อยๆทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถือว่าเป็น อ่ะ ปลูกคือเพิ่นล่ะ ถ้าถูกตั๋วถูกต้มก็สิถูกต้มถูกตั๋วเบิดคือกันเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าเห็นเพิ่นได้ เห็นเพิ่นว่า เออ เพิ่นเป็น สาหกิจชุมชนค่ะ รูซี่ก็มักแล้ว ประกันราคาให้พร้อมแล้วค่ะ กิโลละร้อยห้าสิบค่ะ สัญญาห้าปี เบิดห้าปีก็ต่อสัญญาอีกค่ะ โดยบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ เสียแค่ครั้งเดียว เทื่อเดียวคือตอนสมัคร ก็คือร้อยเดียวแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะ รูซี่ก็เลย อ่ะ ลองเบิ่ง บ่ลองบ่รู้ก็บ่ดูบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเด้อ อ่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ ฝนใหญ่ก็มาแล้ว รูซี่จะเข้าฮ่มนะคะเด้อ ขอให้ทุกคนนะคะ ถ้าจิตใจใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเด้อ ต่อเงินต่อทองนี่ก็ต่อแต่สิ่งดีๆเข้ามา ต่อความร่ำรวย ต่อ กระท่อมลูกๆหลานๆให้มี สมาชิกหลายๆเด้อค่ะ เขาเจ้าได้เงินได้คำทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ